สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนจ้า <laughs> มื้อนี้สิมารีวิวในบ้านยายวันให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบ้านอันนี้เป็นเครื่องอัดยางนะคะ อาจสิหน้าตาแปลกๆสำหรับคนที่บ่เคยเห็น เครื่องปั๊มยางค่ะ พี่น้องจ้า ข้างในนี่สิเป็นแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์ อันนี้สิเป็นหม้อไฟเดินไฟเขาแผ่นไฟค่ะ เครื่องนี้ใช้ไฟประมาณสองร้อยสองร้อยโวลต์เอิ่นถึงบ่บุญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันอาทิตย์บ่มีงานค่ะแม่นบ่แม่นวันอาทิตย์กะบ่มันมีงานค่ะ มันติดโรคค่ะ งานก็บ่มีงานก็หดก็หาย อันนี้พ่อใหญ่สงวนค่ะพี่น้อง อัดยางอยู่หน่อยนึง นิดนิดมันดึงแม่พิมพ์ออกมาแล้วค่ะเอายางออกจากพิมพ์ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มันห่อนต้องใส่ถุงมือเลยค่ะถุงมือนี่ใส่สองสั้นด้วยค่ะถุงมือต้องใส่สองสั้นกันห่อนค่ะกันชิ้นยางเอาเนี่ยเป็นชิ้นงานออกมาแล้วค่ะ อันที่ใส่ได้คือเป็นตัวกากบาทนี่ค่ะเศษสีนี้ก็ต้องเอาทิ้งไปค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแผ่นยางยางตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาใส่แม่พิมพ์ค่ะใส่แม่พิมพ์เข้าไปแม่พิมพ์ต้องเสียดมาเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมออกมาหรือขนมครกเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะปิดฝายัดเข้าเตาอบค่ะยัดเข้าเครื่องเครื่องก็สิหนีบให้มันแน่นๆ ยิงไปแน่นๆแล้วก็ จับเวลาค่ะพี่น้อง จับเวลาว่าเจ้าหน้าที่ อันนี้เจ้าหน้าที่ อันนี้ งานแผ่นนี้ ใช้เวลาสามนาทีค่ะพี่น้อง จากยางกะสิ เจ็ดตัวเป็นชิ้นๆค่ะ พัดลมหอมนี่ค่ะยาง ยางสามารถเป็นม้วนๆนะสิคะแล้วก็ตัดมาเป็นแผ่นๆอันนี้ก็เครื่องอัดยางนะคะนี่เครื่องบักใหญ่อันนี้มันเป็นเครื่องใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เครื่องค่ะ นี่ก็เครื่องอัดยางด้วยกันค่ะพี่น้อง อันนี้ นี่นี่ก็ยางค่ะ อัดออกมาแล้วเป็นชิ้นงานแล้ว อัดออกมาเป็นชิ้นงานแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ตัวอย่างค่ะ เอาไปเจ้าของงานเป็นเบิง อันนี้เป็น เครื่องอัดยางด้วยกันค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟค่ะมันในห้อนจับได้ สิพาออกไปหน้าบ้านค่ะพี่น้องจ้า สิพาเบิงบรรยากาศ บ้านมื้อนี้ อันนี้เขาสิมาซ่อม บางท่อประปาค่ะบางสายใหม่ ก็เลยคุกคักลำบากแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นบ้านนะคะบ้าน ห้องที่สองค่ะห้องที่สอง บ้านเข้าเจ้างามบ้านคอยขี่ไล่ก็โมตั้งแต่ซื้อมาบ่เฮ็ดหยัง บ่มีเงินเฮ็ด อันนี้บ้านเพิ่น ใช่สิขายบ้าน นี่ค่ะบ้านตึกเป็นตึกสามชั้นตึกหนึ่งสองสามสามชั้นครึ่งอาคารพาณิชย์ค่ะพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์ห่างๆคันหนึ่ง เป็นบรรยากาศ เงียบเหงา อันนี้ก็ย่างว่านี่เป็น สี่แยก มีร้านกาแฟด้วยพี่น้อง
แม่ค้าขายดีดีไม่ว่างเลยระวัง
แม่ค้า แม่ค้าก็ขายกาแฟดีดีนั่งเคลียร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ ไปได้รถค่ะ อันนี้ก็ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเดลิเวอรี่ค่ะ มาส่งฮอดบ้าน
อะไรคะอะไรคะ มามาตรงนี้
<laughs> หน้าจอนั่นละ ขี่ม้าโอ้ยเป็นยานขี่ม้า
เก
ซ้ำ
รายการยังครับ
ต้มยำ
<laughs> อัดลงยูทูบซื่อๆนี่นะคะเบิ่งสำรวจพ่อค้ากันนะเพิ่นมาส่งฮอดบ้าน
ต้มยำเอาน้ำตาลหยอดอีกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิโปรโมทร้านให้เจ้า
นี่แหละสุดยอดร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนราธิวาส
เดี๋ยวว่าแม่
อ้าวบ่แม่นบ่ <laughs> คนละว่าไม่ซื้อร้านเจ้า
นี่ยังครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวว่าก็ข่อยอ่านผิดซะบ่
เอาต้มยำ
ผมว่ามาที่บ้านเหมือนลูกค้า
หาเอ้ย
เอากันยังมาถามอยู่มันว่ามันมันสิมามันเสาร์อาทิตย์มาบ่แต่ก็บอก
ลูกค้า ตาม ก็เลยบ่
ยังบอก
ก๋วยเตี๋ยวมันมีหลายเส้นนะพี่น้องมีก๋วยเส้นมาม่าเส้นมีเส้นเล็กเส้นเหลือง
ได้มา
ลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวสกลครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวสกลนครค่ะพี่น้องพ่อค้ากะ
สุดรอสุดรอ
ขนาดอยู่ใน แมสกันยังรออยู่เด้อค่ะพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นแหน่
ว่าขอบคุณนะ
<laughs>
ซื้อ ซื้อมาอย่างครับเลย ยูทูบต้องเข้าไปเบิ่ง
ช่องยายวันพาเพลินค่ะ
ยายวันพาเพลินนี่แหละเนี่ยแซ่บเจ้าเตี้ยวเจ้านี่แซ่บ
เดี๋ยวมันพาเพื่อนมา
จ้า
เดี๋ยวติดเตือน
ฝากส่องเลยด้วยค่ะ
เอา
พิกัดหมู่บ้านดีเคเด้อพี่น้อง
ไล่
รู้สึกว่าเงียบเหงามากหลังจาก โดนพิษโควิดเข้าไปจ้า สุดซอยนี่ก็สิเป็น ทางรถไฟค่ะ เงียบ แต่ละมื้อขอยก็ออกจากบ้านมาก็มา กินกาแฟ ร้านแม่ใหญ่นี่แหละค่ะนี่ แม่ใหญ่นี่เพิ่นก็สิเปิดช่องกาแฟเพิ่นกันเด้อค่ะเด้อฝากช่องเพิ่นนำแหน่ แม่ใหญ่รี่
ทำไม เขาบอกแม่ค้าดิ แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่เอาผู้ใดเราแค่ลูกหัวบ่ได้
รถกระจอดแต่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเงียบไปไสบ่ได้ หลังจากเพิ่นเคอร์ฟิวนี่เงียบมากเลยค่ะ ทางนี้ก็เงียบ เอา ราคาติดเล็กน้อย
อยู่ได้แม่เลย
มาเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอีกค่ะพี่น้อง ว่าแต่จอดขายดีขนาด
เนี่ยน้องบ่ฟ้าหรอน้องเรียนมาเห็นอยู่ละ
ห้ามร้องห้ามร้อง เด็กน้อยห้องหายพี่น้องลบกล้องจากเด็กน้อยก่อนค่ะ
ดูน้ำมันรถไข่ อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยวันนี้มันมีพ่อเว้ย
รีวิวขากล่องใหม่พี่น้อง ซื้อไม้กันสั่นมาใหม่ก็เลยมาลองเบิง พาพี่น้องพาชม พาชมบริเวณ บ้าน เบิ่งดอกไม้ไม่ใหญ่สำลีออกดอกพี่น้องสามดอก เดี๋ยวสิพามาขอหวยนะพี่น้องเด้อ <laughs> ต้นวาสนาข้างบ้านเพิ่นค่ะ อันนี้ต้นผงชูรส ต้นบักฮุงเพิ่น งามๆ ทำอะไร ทำอะไร นี่หยัง อันนี้ต้นบางย่อค่ะพี่น้อง ลูกยอ แดดฮ้อนพี่น้องเข้าบ้านคือเก่าดีกว่าเฮา นี่เนื้อบาทค่ะ